รักเดียวตอนที่36สายชนก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟในงานนี้ด้วยทำงานพาร์ทไทม์ แต่ว่า พอเขารู้ว่าตุลานี่คือคนคนเดียวกัน และหนำซ้ำเขายังเห็นทีซีกับโอชาในงานนี้ด้วยแต่เขาก็หลบไม่ให้คนทั้งคู่เห็นเพราะรู้โอชาไม่ค่อยชอบเขามากนัก แต่เขาคิดที่จะช่วย ทีซี แต่เขาจะช่วยยังไงล่ะ ในเมื่อเขาก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟ เอาละจะหาทางช่วยกันแล้วกันเพราะเขาก็ไม่อยากให้ทีซีเสียใจแล้วก็ผิดหวัง เห็นตลอดว่าตุลาเล่นหูเล่นตากับโอชา เพราะตัวเองก็อยู่ในสังคมแบบนี้มานานรู้ว่าวิธีอ่อยมันเป็นยังไงแล้วต้องทำยังไงบ้าง ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล แต่ก็เชื่อเขาเลยนั่งประกบ เล่ากับเป็นคู่รักอีกคนหนึ่งของโอชา แต่งานเลี้ยงมันก็ต้องมีวันเลิกลา เจ้าของงาน หน้าเจือนเล็กน้อย เมื่อโอชาโอบเมียรักขึ้นรถไปแล้ว และนั่นแหละมันเป็นโอกาสของเขา ตอนนี้เขากำลังช่วยคนอื่นๆเก็บข้าวของ เจ้าของงานเมาหนักมาก อาจเป็นเพราะว่าคงจะเจ็บใจเรื่องของโอชาแน่ๆ แต่มันดูเหมือนจะเป็นโชคดีของเขา เมื่อลูกน้องของตุลาเรียกเขาให้ประคองโอชาขึ้นไปบนห้อง เอาดิ หมอนี่ก็แปลก ชอบคนที่มีเจ้าของ ต่อให้เราชอบคนที่มีเจ้าของแต่เราก็ชอบเขามาก่อนก่อนที่จะมีเจ้าของแต่หมอนี่คิดจะแย่งเขา คิดได้ยังไงรวยก็รวยบ้านก็หลังใหญ่หน้าตาก็ออกจะดี ฮะ เมาอย่างนี้เหรอ แล้วเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจแล้ว ถ้างั้น คืนนี้ ฉันจะทำให้นายจำฉันไม่มีวันลืมเลยแล้วกัน ตุลาสลึมสลือเห็นคนตรงหน้าเป็นโอชา คุณโอชา คุณเหรอเนี่ย คุณจริงๆด้วย เขาเห็นคนตรงหน้าเป็นโอชากำลังกอด ลูบไล้เขา ถอดเสื้อผ้าเขาออกจนหมด และหนำซ้ำโอชา ยังน่าหลงใหลถึงเพียงนี้ กลิ่นน้ำหอมหอมมากมันยิ่งทำให้เขาคลั่ง ซึ่ง คนอย่างสายชลรู้ดีว่าจะทำยังไง ให้คู่นอนของตัวเองคลั่งไคล้ และสายชลก็ทำได้ เขารู้ว่าตุลากำลังเรียกเขาเป็นอีกคนหนึ่งแต่ก็ช่างเถอะ มันใช่ แต่ที่แน่ๆเขาตั้งกล้องไว้แบล็กเมย์หมอนี่ และที่สำคัญ หมอนี่ กำลัง เฮ้อ หน้าขำสิ้นดี หมอนี่กำลังหลงไหลในรสสวาทของเราเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะบริการนายให้เต็มที่ สายตนเป็นแค่เด็ก entertain แต่ว่าก็ไม่ถึงกับไปนอนกับใครมั่วซั่วแต่ก็ใช่ว่าจะไม่เคยนอนกับใคร รู้จุดอ่อนของผู้ชายเป็นอย่างดีเพราะเขาก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ตุลามีความสุขมากและสุขจนล้นจุกอกเลยทีเดียว เขาตื่นขึ้นมา ควานหาคนที่นอนข้างๆเมื่อคืนนี้เขานอนกับโอชา แล้วเขาก็ผุดลุกขึ้นนั่งจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง ก็โอชากลับไปกับเมียเขาแล้ว แล้วคนเมื่อคืนนี้ใครกัน เขาเหลือบมองไปที่โทรศัพท์ของตัวเอง และนั่น บ้าไปแล้ว มันมีคลิปของเขากับผู้ชายคนหนึ่งกำลังนัวเนียภาพเมื่อคืนเห็นเด่นชัดเพราะไฟในห้องเปิดสว่างโล่ และเขาก็เห็นทุกอย่างว่าบทรักกับเขากับชายแปลกหน้าในคืนนั้นมันร้อนแรงแค่ไหน โอ้ นี่มันเป็นไปได้ยังไง แล้ว หมอนี่เป็นใครกัน ทำไมถึงได้เข้ามาถึงห้องนอนเราได้ ตุลา รีบลงมาจากด้านล่างบัว บัว พร พร คะคุณตุลา อ๋อบัวเหรอค่ะมีอะไรเหรอคะคุณตุลา ใครมานอนกับฉันเมื่อคืน ฮะ คือ บัว เห็นเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งนะคะ ออกมาจากห้องของคุณตุลาเมื่อตอนสายๆ บัวคิดว่าคุณตุลา เรียกเด็กคนนั้นมาดูแลนะคะ ดูแลเหรอ ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันไม่ได้เรียกใคร จริงด้วยค่ะคุณเมามากคุณจะเรียกใครได้ที่ไหนแต่เมื่อคืนนี้ สงสัย จะเป็นคนเดียวกับเด็กเสิร์ฟ คนที่บัวให้ประคองคุณเข้าไปในห้องแน่เลยค่ะ แต่บัวก็มัวแต่ยุ่งๆอยู่ข้างล่างกับพรนะคะ ก็เลยคิดว่าเด็กคนนั้นเดินตามมาแต่ว่า มีอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าต้องให้แจ้งตำรวจ มีอะไรหายหรอคะ ไม่ใช่ คือ อะไรคะ คือฉันต้องการรู้ชื่อนายคนนั้นไปสืบให้ที อ๋อค่ะไม่น่าจะยากค่ะ เป็นคนของทางโรงแรมส่งมา พร้อมกับ นำอาหารมาบริการไม่น่าจะยากค่ะ โรงแรมของใคร ของคุณเกื้อกูลนะคะผู้จัดการชื่อเกื้อกูลอ๋อ ถ้างั้นก็จัดการให้ฉันที ตุลารู้สึกงงงวยเขากลัวว่า คลิปที่อยู่ในมือถือของเขาเนี่ย คนคนนั้นต้องมีแน่ๆแต่ถ้ามีแล้วมันหลุดออกไป คราวนี้มีแต่พังแล้วก็พังแน่ๆร้านชาววังของเขาคงไม่ได้เกิดแค่งานนี้รวมถึงคุณโอชาก็คงไม่มีโอกาสอีก ขอละให้เจอตัวที ทางด้านสายชน เขามาทำงานที่ร้านกาแฟแต่เช้า สายชนเป็นอะไรไปเนี่ยหน้าซีดๆเมื่อคืนนอนดึกเหรอ ไปทำงานพาร์ทไทม์ มานะครับเลยนอนดึกไปซะหน่อยแต่ว่านอนดึกก็ไม่ใช่ไม่ได้นอนเลยมากกว่า ถ้างั้นก็ไปงีบซะหน่อยเถอะ ร้านกาแฟเปิดสายอยู่แล้วแล้วนี่ทำไมมาถึงเช้างี้ล่ะ ก็ผมกลัวจะมาไม่ทันเลยครับก็กะว่าจะมานอนที่นี่เหมือนกัน สายชนเผลอหลับไปแล้ว ซึ่งผู้จัดการร้านก็นึกเห็นใจ สายชนเป็นเด็กดี มาเข้าออกตรงเวลาแล้วขยันขันแข็งแต่เด็กคนนี้แปลกพูดน้อย แววตาดูเศร้าแต่หลังจากเมื่อวานเขาเห็นคุยกับเพื่อนสีหน้าก็ดูดีขึ้นมานิดนึงแต่วันนี้กลับหนักกว่าเมื่อวานนี้อีก ส่วนทางด้านตุลา ก็รู้แล้ว ว่า คนที่นอนกับเขาเป็นใคร และรู้ด้วยว่าทำงานอยู่ที่ไหน เขาจึงมาหาสายชนที่ร้านกาแฟ สายชนจำตุลาได้ แต่ก็ตีเนียนยกกาแฟมาเสิร์ฟให้กับเขา คิดว่าเรื่องเมื่อคืนนี้หมอนี่คงไม่รู้หรอก แต่ตามมาถึงที่นี่ หรือว่า นั่งลง โอ้คิดผิดหมอนี่เห็นคลิปแล้วแน่ๆบอกให้นั่งลงไง แต่ผมทำงานอยู่ นั่งลง ก็ได้ ฉันมีเรื่องที่ต้องคุยไปคุยกันที่อื่นได้ไหม แค่นั่งคุยกับคุณมันก็ผิดมากแล้วเพราะผมทำงานอยู่ เอ๊ะ ไปกับฉัน หรือว่าอยากจะถูกไล่ออกจากที่นี่ล่ะ นี่คุณ ก็ได้ สายชนไปคุยกับผู้จัดการร้านขอกลับก่อนซึ่งเขาก็เข้าใจดูเหมือนว่าสายชนจะมีปัญหา คนคนนี้หน้าตาดี ขับรถหรูมาเลยหรือว่าจะเป็นเพื่อนอีกคนของสายชนซึ่งมันแตกต่างกันมาก แต่ดู ดูแล้วสายชนมีแต่เพื่อนที่มีฐานะทั้งนั้นเลยเมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน แล้วทำไมต้องมาที่บ้านของคุณด้วย กลัวเหรอ ที่ทำอะไรไปไม่เห็นกลัวเลย เขาพาสายชนเข้าไปคุยในห้องทำงาน สายชนเองตัวเขาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วมีแค่ชีวิตเท่านั้น แกเป็นคนถ่ายคลิปไว้ใช่ไหม ใช่ ตอบตรงดี แกทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร จะแบล็กเมย์ใช่เหรอ หรือว่า ขู่เอาเงินจากฉันแน่ๆโอ๊ยไอ้แบล็กเมย์ก็ขู่เอาเงินมันก็อย่างเดียวกันนั่นแหละประสาทนี่ พูดให้มันดีๆหน่อยนะ มองดูก็รู้ว่าเป็นคนชั้นต่ำ อ๋อใช่ฉันเป็นคนชั้นต่ำฉันมันเด็กเทนเด็กนั่งลิง ตามผับตามบาร์ทำไมเหรอ จะนอนกับใครก็ไม่เห็นจะแปลก หุบปากได้แล้ว ฉันแค่จะถามเรื่องคลิปนี้เท่านั้น เรื่องคลิปเนี่ยเหรอ นายเห็นแล้วที่ท่า ดูเหมือนว่า นายจะชอบลีลาฉันไม่เบานะ หยุดพูดสักที โอ๊ย ให้ฉันหยุดพูดแล้วพาฉันมาที่นี่ทำไม ฉันแค่อยากถามว่า แกเอาคลิป นั้นไปทำอะไรบ้าง เอาไปทำอะไรเหรอ ตอนนี้ก็ยังหรอกนะ แกมีคลิปจริงๆด้วย ก็แน่นอน ฉันอยากให้ คุณน่ะ คุณตุลา เลิกยุ่งกับคุณโอชาซะ นี่แก แกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง แกเป็นใครกันแน่ ใครส่งแกมา จะเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่ถ้านายไม่เลิกยุ่งกับคุณโอชา จะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกันแล้วก็ ฉันจะปล่อยคลิปนายแน่ๆ ตุลาโมโหมาก เขาตรงเข้าทำร้ายสายชน สายชนเองก็สู้สุดใจ แต่ก็สู้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเขาก็บอบช้ำจากการที่นอนกับตุลาเมื่อคืน ล้มลงไป เจ็บจนน้ำตาซึม ถูกแย่งโทรศัพท์มือถือ หมอนั่นเปิดดูในโทรศัพท์แล้ว มันไม่มีคลิปอย่างว่าก็เฟี้ยงปาโทรศัพท์ของเขาจนแตกละเอียด ดูดิ ทำอย่างนั้นได้ยังไง เสียดายก็เสียดาย ก็ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่สินะ มองฉันอย่างนั้นทำไม นายก็หน้าตาดีนะ ทำไมไม่หาแฟนเอง ต้องไปแย่งของคนอื่น ฮะ มันเรื่องของฉัน ฉันชอบของฉันนี่ แต่ว่า ชอบเป็นเมียชั่วคราวของคนอื่นเหรอ คงงั้นมั้ง โอ๊ย ฉันเจ็บนะ ตุลาดึงแขนของสายชน หน้าตาสายชนค่อนข้างที่จะดี เนื้อตัวก็นวลเนียน อาจเป็นเพราะว่า ด้วยอาชีพของสายชนต้องดูแลตัวเองดีละมั้ง แต่มีใบหน้าที่ซูบซีด อย่าคิดนะ ว่าจะเอาคลิปนี้มาขู่ฉันได้ ก็ลองดู ถ้านายยังไปยุ่งกับคุณโอชาอีก ฉันจะปล่อยคลิปนายแน่ เฮ้อ เราก็พังด้วยกันไง พังก็พังสิ เพราะฉันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ฉันตัวคนเดียว แถมยังไม่เป็นที่รู้จักอีกด้วย นายสายชน โอ้ นี่รู้ คงรู้ทุกอย่างของฉันแล้วสินะ ฉันก็คงไม่ต้องบอกหรอกมั้ง ได้ ถ้าอย่างนั้น เรามาตกลงกัน ฉันจะให้เงินนาย และเอาคลิปนั่นมาให้ฉัน ไม่ ข้อตกลงเดียวของฉันคือ นายต้องเลิกยุ่งกับคุณโอชา แล้วฉันจะ เลิกยุ่งกับนายเหมือนกัน แล้วฉันจะเชื่อใจได้ยังไง นายไม่เชื่อใจฉัน นายก็ต้องเชื่อ เพราะถ้านายไม่ทำตามอย่างที่ฉันพูด ฉันทำจริงแน่ ถึงแม้ว่าฉัน จะเสียไปด้วยก็เถอะ คงรู้นะ ว่าในคลิปนั่นน่ะ เห็นหน้าของนายชัดเจน โถ่เว้ยทำไมถึงไม่มียางอายมั่งเนี่ยมันก็เห็นหน้านายเหมือนกัน ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่มีอะไรจะเสีย เอาละ ฉันไปได้หรือยัง ไม่ยังไปไม่ได้ อะไรของนายเนี่ยปล่อยฉันนะ สายชนถูกตุลาปลุกปล้ำในห้องทำงาน สายชนเองก็ไม่ได้ขัดขืนสมยอมเขา ทำให้ตุลา สมเร็จดังความตั้งใจ เขายิ้มเยาะ มองสายชนที่กำลังสวมเสื้อผ้า ก็แค่นี้สินะ นี่เงินสำหรับค่าตัว ฉันไม่เอาหรอก ฉันแจกนายฟรีกันแล้วกัน ถือว่าเป็นของสมนาคุณ ขอให้นายน่ะเลิกกับคุณโอชาก็พอ คลิปนั่นน่ะรับรองได้ ว่าฉันทำตามอย่างที่พูด ฉันไปได้หรือยัง ก็ไปสิ สายชนเดินออกมายังไม่ทันพ้นบ้านของตุลาก็เป็นลมล้มพับไป เสียงโวยวายทางด้านนอกทำให้ตุลาเดินออกมา เห็นสายชนเป็นลม เขารีบตรงเข้าไปอุ้มและนำส่งโรงพยาบาล รู้ว่าสายชนไม่ได้แกล้ง คือแฟนของคุณเนี่ย คือ อาจจะพักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยทานอาหารก็เลยเป็นลมนะครับ แล้วผมต้องทำไงครับหมอ แฟนของคุณร่างกายอ่อนแอนะครับ อาจจะไม่ได้นอนติดกันหลายๆคืนแล้วก็ได้ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นหมอจะให้ยาและนอนพักที่นี่สักคืนนะครับให้น้ำเกลือ ครับครับ ขอเป็นห้องพิเศษนะครับ ได้ครับคุณตุลา ตุลายืนมองสายชนที่กำลังหลับ โถ่เว้ยทำไมต้องมารู้สึกผิดด้วยวะเนี่ย เราไม่เคยเป็นคนแบบนี้นี่หว่า เฮ้ยให้ตายเหอะ ทำไมถึงไม่กลับบ้านวะตุลาไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย คนตรงหน้าไม่ใช่เมียนะเว้ยไม่ใช่เมีย โหย แต่แล้วเขาก็ทำไม่ได้ เรียกบัวนำเสื้อผ้ามาให้กับเขา เขานอนเฝ้าสายชนจนกระทั่งเช้า ไม่อยากจะเชื่อ สายชน เห็นตุลา นอนเฝ้าเขาทั้งคืนเอาดิ น่าจะเป็นเขานั่นแหละ มองฉันอย่างนั้นทำไม ฉันไม่อยากให้ใครตายที่บ้านของฉัน ผมก็ไม่ตายง่ายๆหรอก แล้วนี่คุณพาผมมาส่งที่นี่เหรอ อืม กินซะ กินข้าวแล้วก็กินยานี่ซะ ฉันไม่อยากเป็นคนใจดำ คุณไม่ต้องอยู่ดูแลผมก็ได้ ใครว่าฉันอยากดูแลฮะ อ๋อ ถ้างั้นคุณก็ไปสิ ไม่ยืนทำไม ไม่ได้ ฉันยังระแวงเรื่องคลิปนั่น ฉันต้องเฝ้าดูนายตลอด เอ๊ะนี่มันยังไง ไปอยู่กับฉัน ฮะ ฉันหมายถึงไปทำงานกับฉัน ฉันจะได้เห็นนายทุกเวลา แค่คุณไม่ไปยุ่งกับคุณโอชาก็พอแล้ว จะไปลาออกเองหรือว่าให้ฉันทำให้ นี่คุณจะเกินไปแล้วนะ ไปทำงานที่ร้านของฉัน ไม่ต้องไป ก็ได้ ความจริง สายชนก็อยากควบคุมตุลาเหมือนกันและได้รู้ว่าหมอนี่ไม่ไปยุ่งกับโอชาอีก ดังนั้นเขาจึงไปลาออก มาอยู่ที่ร้านชาววังของตุลา โอ้ยร้านก็ใหญ่โต หมอนี่ยังจะ เอ๊ะ นี่มัน เขารู้สึกแปลกใจ วัตถุดิบที่ตุลาใช้ทำขนมนั่น มองดูก็รู้ว่า มันไม่ได้สัดส่วนตามสูตร ไม่น่าล่ะ หมอนี่ดูกังวล เวลาอบขนมเสร็จก็มักจะตรวจชิมด้วยตนเอง ชิมแล้วก็ส่ายหน้า แต่ก็ยังส่งขนมนั่นออกไปตามร้านต่างๆโอ้ทำอย่างนี้ก็ได้เหรอ สายชนของขึ้น เดินตามตุลาเข้ามาในห้องทำงาน อะไร ออกไป นี่นาย นายจะบ้าเหรอ ในเมื่อนายก็รู้ว่าขนมนั่น มันไม่อะไร ก็มันไม่อร่อยนะสิ ทำไมจะไม่อร่อย ก็แค่หวานน้อยไปนิดนึง ไม่นิดละมั้ง มันก็นุ่มใช้ได้ ก็ถือว่ามาตรฐานพอสมควร นี่นาย เคยไปดูลูกน้องทำขนมบ้างไหม ฉันมาอยู่กับนายแค่วันเดียว ฉันยังรู้เลย มันเกินไปนะ นี่คิดว่าตัวเองเป็นใครฮะ คิดว่าตัวเองเป็นเมียฉันหรือไง มายืนสั่งมาบอกฉันเปล่าๆเนี่ย เออ มันก็จริงนะ ฉันมันก็แค่ ลูกจ้างที่นายอยากควบคุม ถ้าร้านนายจะเจ๊ง มันก็เป็นเพราะตัวนายเองนั่นแหละ เรื่องของนายแล้วกัน ตุลารู้สึกโมโหมาก มันจริงเหรอเนี่ย จริงหรือเปล่าที่สายชนพูดมา ลูกน้องของเขา อาจจะทำอะไรผิดพลาด มิน่าล่ะ เพราะชิมขนมด้วยตนเองทุกครั้ง รู้ว่ามันค่อนข้างที่จะแย่กว่ามาตรฐาน แต่มันก็พอที่จะขายได้ ในเมื่อทำไปแล้ว จะไม่ส่งให้ลูกค้าได้ยังไง มีแต่ขาดทุนแล้วก็ขาดทุน เขาจึงมาตรวจดู ในห้องทำขนมด้วยตนเอง แล้วก็พบว่าเป็นอย่างที่สายชนบอกจริงๆ คนงานหลายคนถูกไล่ออก ทำให้พวกเขาเนี่ยถึงกับหัวเสียโวยวายเพราะทำงานที่นี่มานาน แต่คนอย่างตุลามีเหรอที่จะสน เขาไม่สนใจใครทั้งนั้น ตุลามัวยุ่งๆกับเรื่องที่ร้านรวมถึงสายชนลืมโอชาจะสนิท เพราะจริงๆแล้วเขาก็แค่หลงรูปลักษณ์ภายนอกของโอชาก็เท่านั้น แต่ในยามนี้ธุรกิจของเขาเนี่ย มันต้อง ไปอย่างราบรื่นซะก่อน อุปสรรคปัญหาที่เขาพยายามตามหามานาน ได้เจอเพราะสายชนชี้ทางสว่างให้กับเขา เขาเคลียร์งานจนเย็น เดินออกมาก็เจอว่าสายชนยังไม่กลับ เห็นยืนรอรถอยู่แต่เขาก็ไม่สนใจ ไปที่รถของตนเอง ในจังหวะนั้นเขาคิดไม่ถึง มาตังมาดักรอเขาที่ลานจอดรถ ฮ่า แกนี่ มาทำไมอีก ก็ฉันเงินหมดจะมาขอเงินฉันไม่ให้ ฉันให้แกไปเยอะแล้วแกจะมาอะไรอีก ไม่ให้เหรอแกอย่าเห็นแก่ตัวนักเลยไอ้ตุลา ร้านนี้ก็หยอกแต่ใหญ่โต เงินแค่ไม่กี่บาทขนหน้าแข้งแกไม่ร่วงหรอกแต่ฉันไม่ให้เว้ย ตุลาโมโหมาตังก็ถึงเข้าตาจนจนปัจจุบันนี้เขายังไม่ได้ทำงาน และติดยาอีกด้วยเขาขาดสติ ใช้มีดจ้วงแทงตุลา แต่ว่ามีดนั้น มันกลับไม่ได้โดนตัวของตุลาเลยแต่กลับเป็นอีกคนหนึ่งที่วิ่งเข้ามาขวาง สายชน ตุลาประคองสายชนแต่ตอนนั้น มาตังตกใจมาก เขาทิ้งมีดแล้วก็วิ่งหนีไปสายชนสายชน สายชนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งตุลาก็ไม่คิดว่าสายชนจะมารับมีดแทนเขาอย่างนี้ เขากลุ้มใจ ยังอยู่ในห้อง ICU เครียดอย่างหนัก อย่าเป็นอะไรเลยนะ อย่าเป็นอะไรเลย ในที่สุดสายชนก็ปลอดภัย เป็นยังไงบ้าง ก็เจ็บนะสิถามได้ สายชนพูดอย่างอ่อนแรง ทำไมถึงโง่อย่างนี้มารับมีดแทนคนอื่นทำไม คนอื่นที่ไหนกันเล่า สายชนพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ยังไม่ทันได้ถามหมอก็เข้ามาซะก่อนเพื่อตรวจดูอาการ สายชนหลับไปอีกแล้ว นี่สายชนคิดว่ายังไง สายชนชอบเราอย่างนั้นเหรอ ที่ช่วยเรา เพราะว่าเห็นเรา เป็นผัว โอ้นี่เราใจดำไปหรือเปล่า สายชนยอมช่วยชีวิตเขาถึงขนาดนี้ และเขาก็ไม่ได้ดูดำดูดีสายชนเลย เขารู้สึกผิดเอามากๆตลอดเวลาเขานึกถึงแต่ตนเองแต่ในยามนี้มันทำให้เขาคิดได้ รู้สึกผิดมาตลอดว่าปัญหามันไม่ได้เกิดที่คนอื่นเกิดที่ตัวเองทั้งนั้น เพราะตัวเองไม่ใส่ใจร้านของตัวเองจึงอิจฉาร้านของโมเดล ทั้งที่สูตรของตัวเองก็ได้มาตรฐานแล้วก็อร่อยเหมือนกัน แต่ความอร่อยของลูกค้านั่นมันไม่เหมือนกันต่างหากบางคนอาจจะชอบแบบนั้นชอบแบบนี้ซึ่งเขาเองละเลยแต่มาตรฐานที่ควรมี พรมาดูแลสายชนจนกระทั่งหายดี มาทำงานวันแรกก็ถูกตุลาเรียกพบ หลังจากที่ไม่ได้เจอเขาหลายวัน ใบหน้าของเขาเคร่งเครียด ดูหมองไปเยอะ นี่มีอะไรก็พูดมาคลิปของนายฉันไม่ได้ปล่อยไปไหนหรอก นายไม่ได้ไปเจอกับโอชาใช่ไหม เปล่า ฉันไม่ได้เจอเขา เพียงแต่ฉัน จะคุยกับนาย แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี นายขอบคุณฉันก็พอ ส่วนเงินนั่นก็คงไม่ต้องแล้ว ค่ารักษาพยาบาล นายก็ดูแลฉันเป็นอย่างดี ไม่ใช่เรื่องนั้น เรื่องอื่นต่างหาก ทำไมถึงต้องทำดีกับฉัน ทั้งๆที่ฉันก็ไม่ได้เป็นคนดี ก็ฉันเป็นคนดีไง ก็เลยอยากให้นายสำนึกและเป็นคนดีบ้าง ถ้าฉันจะเป็นคนดี แต่อยากให้นายมาอยู่ข้างๆ เพื่อเตือนสติฉันได้ไหม ฮะ นี่ฉันฟังผิดไปหรือเปล่าเนี่ย นี่นายจะให้ฉัน ใช่ ฉันอยากจะขอคบกับนาย ได้ไหม คือเรื่องนั้น ตุลาถึงกับอึ้งเมื่อสายชนบอกว่าคนที่เขารักก็อยู่กับคนที่เขารัก ซึ่งนั่นหมายความว่าสายชนไม่มีใคร แต่มีแค่คนที่ชอบอยู่ในใจ ซึ่งเขาขอโอกาสให้สายชนอยู่ข้างๆเขา แต่สายชนใจแข็งมาก แล้วอยู่ๆก็ตอบรับ ก็ได้ ฉันเป็นแฟนกับนายก็ได้ ตุลาค่อนข้างจะดีใจ ลุกขึ้นมากอดสายชน สายชนยังไม่ได้รักเขา ยังไม่เลยจริงๆ แต่ที่ทำอย่างนี้ เพราะว่าตุลาจะได้ไม่ไปยุ่งกับโปชาเอง ซึ่งนั่นมันหมายความว่าทีซีจะมีความสุข และเขาก็อยากให้คนที่เขารักมีความสุขเช่นกัน